สวัสดีจ้า ทุกๆคน <laughs> วันนี้ป้านกพามาเก็บเห็ดอีกแล้วเด้อจ้ะเด้อ พามาป่าเก่าเลยจ้ะ มันเชิงสงสัยเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันเห็ดมันยังพอมีนะจ้ะ นี่นะป้านกเห็นเห็ดแล้วเด้อจ้ะเด้อ นี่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  เห็ดเหลืองจ้ะ ดอกกำลังงาม เห็ดมากจ้ะป่าเนี่ย พวกป้านกมาเก็บบลูเบอร์รี่วันนั้นเนาะ แล้วก็เก็บเห็ดดา แต่ว่าโอ้ย หักจ้ะ ยังไม่ทันได้ลงคลิปให้ดูเลย ยังไม่มีเวลาเท่าไหร่เลยจ้ะ ยุ่งยุ่งป้านกน่ะ นี่ ดอกน้อยดอกนิดจะเอาให้หมดนะจ๊ะเนาะ ดอกมันแข็งดีจ้ะ ไป ดอกงาม เจออีกแล้วจ้ะ นี่ ดอกน้อยๆ แต่ว่าดอกได้ดีจ้ะ รอยเห็ดมันกำลังเพิ่งจะขึ้นก็มี นี่นะ เนาะจ้ะเนาะ อันขึ้นแล้วบานพะเวอร์พะเวก็มี อันกำลังขึ้นก็มี นี่ ดอกน้อยดอกนี้ป้านกจะเก็บให้หมดเลยจ้ะเด้อวันนี้ ป้านกเพิ่งกลับสตอกโฮล์มมาวันหนึ่งจ้ะ <laughs> กลับสตอกโฮล์มมา ไปเมื่อวันพฤหัสตอนเย็นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เพิ่งกลับมาวันนี้จ้ะ ก็เลยเข้าป่าต่อ นี่ ดอกเห็ด ดอกน้อยอันนั้นไว้ก่อน เดี๋ยว ขยับมาอีกตรงนี้จ้ะ นี่ ดอกเห็ด นี่ดอกมันแข็งดีจ้ะ นี่ใช่ไหม เหมือนมันตุนๆ นี่ใช่จ้ะ มองไม่เห็นดอกมันแต่ว่า มันเชิงสีนูนๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ นะ ดอกงามๆ นี่ เดี๋ยว ป่านี่เห็ดมากจริงจ้ะ ป้านกเก็บไปตั้งหลายที่แล้วเด้ แบบ แต่ว่ามันป่ามันใหญ่ มันเดินยังไม่ทั่วจ้ะ นี่ โอ้ย นี่ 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 เดี๋ยว ขยับมาอีกจ้ะ นี่ดอกน้อยโพดเอาไว้ก่อนเนาะ นี่เอาดอกนี้จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ฝนมันตกวันที่ป้านกไปอะจ้ะ วันพฤหัสน่ะ ฝนมันตกแรงอยู่ แล้วก็เมื่อวานมันก็อาจจะตก แต่ว่าป้านกไม่ได้อยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ ป้านกเห็นเห็ดขาลายหนึ่งดอกจ้ะ นี่ เห็ดผึ้งขาลายนี่ ดอก อ่อนอยู่จ้ะนี่ ได้เนาะจ้ะเนาะ ขายาวๆ ป้านกเจอเห็ดอีกแล้วจ้ะ ดอกเพอเวอร์นี่นะ เยอะๆจ้ะหลายดอกเดี๋ยวป้านกถ่ายดูเด้อจ้ะเด้อ นี่ไปทางนู้นอีก นี่เนาะแล้วก็นู่นน่ะจ้ะได้เห็น เหลืองนู่นอีก เนาะแล้วก็นู่นข้างบนอีก แต่ว่าเดี๋ยวป้านกเก็บตรงนี้กันเลยจ้ะเด้อ ดอกใหญ่ๆจ้ะ สงสัยมันจะขึ้นมาสักพักแล้วนะจ้ะเนาะนี่นะ หลายดอกเลยจ้ะ เดี๋ยวป้านกกองไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ อันใกล้ๆกันนี่จักเฮ็ดอะไรนี่ กินไม่ได้หรอกท่าทางนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยว เนี่ยจ้ะบานหมดแล้วพี่น้อง แบบเนี่ยขายได้อุ้ย เนี่ยจ้ะ ดอกแค่ใหญ่ น่ะ เดี๋ยวเอาทีละดอก ปาด นี่ ดอกใหญ่จ้ะ เดี๋ยวไปดูของให้ก่อนเลยจ้ะเด้อ มาขยับมา เรื่อยๆจ้ะ นี่นะ ดอกนี้ มันอยู่ใต้ เนี่ยจ้ะนี่ ใต้ใบไม้เนาะนี่นะ รอยมัน ใบไม้ทับถมมัน เดี๋ยว นี่ จะดอก บานๆ น้องสาวป้านกจะไปทางไหนป้านกมาก็น้องสาวเหมือนเดิมจ้ะมากับลุงอ้วนดาแต่ว่าลุงอ้วน เมื่อยก็เลยนั่งรออยู่ในรถจ้ะ ลุงอ้วนขับรถ เหนื่อยเนาะจ้ะเนาะ ตอนแรกบอกเอ้ยเดี๋ยวฉันจะเข้าป่าดาว่ะ ไปไปมาๆเลยโอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวขอนอนงีบจักงีบว่ะเรา ป้านกก็เลยเดี๋ยวเขาว่า น้องสาวสองคน เนี่ยจ้ะขยับมาอีก มีแต่พะเวพะเวจ้ะดอกเห็ด <laughs> เนี่ย หลายดอกเลย แตกแล้วแต่ว่ารอยมันแตกเองจ้ะ แบบนี้ นี่ ดอกมึงดอกกระเละด้วยจ้ะเด้อ ดูทรงแล้ว สนั่นหวั่นไหวเลยตรงนี้พี่น้อง นี่นะ โอ้ยนี่เน่าแล้วเอาไหมเนี่ย เนี่ยจ้ะเป็นแบบนี้ โอ้ยเละ ป้านกเลือกเอา ดอกเละโอ้กบน้อยไอ้คิงคกจ้ะไม่ใช่กบน่ะน่ะน่ะ ฮะนอนอยู่ คิงคกหรือกบไม่รู้ โอ้ยตายแล้ว ตายนี่ โอ้ยัง นึกว่าจะตายแล้ว นอนเฉย รู้สึกจะเป็นคิงคกแต่ไม่น่าจะใช่กบหรอกกบมันไม่มาอยู่แบบนี้เนาะ น่ะมันทำแกล้งตาย เดี๋ยว เดี๋ยว ป้านก นี่จ้ะ อันไหนเอาได้ก็เอาได้จ้ะเด้ออันไหนเอาไม่ได้ป้านกทิ้งไว้นี่แหละ นี่นะนี่เอาไม่ได้จ้ะน่ะ เอาละเดี๋ยวเอานี่ปิดไว้ กินโคกหน่อยเกาะแก่งตายก็ลูกว่าจะป้านกที่ทำไมหรือเปล่า นี่ มาตรงนี้อีก แหม ดอกใหญ่ดีเนาะจ้ะ เพ้อเวอร์ดีแท้ โอ้ยอันนี้มุนแล้วเนาะ มันมุนตั้งแต่มันเอาออกมัน บานไม่ได้นะจ๊ะแบบ เดี๋ยว นี่ก็หลายดอกแต่ว่า เดี๋ยวจะเลือกเอาด้วยจ้ะเด้อ นี่นะ มันไม่ค่อยงามเนาะ แต่ว่าป้านกก็จะเอา โอ้ย นี่ ติดดินจ้ะ เอาไหมเนี่ย โอ้ย เชิงแฉะๆจ้ะป้านกไว้นี่แหละ เอาปิดไว้ ไว้ ได้หลายดอกจ้ะตรงนี้ เนาะ ใกล้ๆกันนี่จ้ะนี่นะ ป้านกเลยไปเนาะตะกี้นี่ ดอกเพอเวอร์จ้ะยังใหญ่โอ้ยงามพร้อมพี่น้อง นี่ ดอกใหญ่ๆ นี่ ปาด งามจ้ะนี่นะ นี่ ดอกยังใหญ่ ป้านกว่าป้านกแลเห็นอีกแล้วนะตรงนั้นจ้ะเดี๋ยว เห็นเหลืองๆนะจ้ะเนาะ นี่แม่น แม่นจ้ะนี่นะ นี่นี่นี่มันขึ้นก็ โอ้ยหลายดอกจ้ะนี่นะ มันขึ้นก็ไอ้ นี่นะ โขดหินจ้ะ นี่เก็บกันด้วยจ้ะเด้อนี่จ้ะเห็น โอ้ยสองดอก นี่โอ้ยสามดอก <laughs> นี่ ดอกเล็กจ้ะ มองละดอกสองดอกก็หลายป้านกไม่ได้ถ่ายให้ดูด้วยจ้ะเด้อ แบบว่า มันนี่น่ะ มันเสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ แบบว่าพอกระเทินน่ะจ้ะ นี่ เดี๋ยว โอ้ย แต่ดอกตรงนี้ไม่ค่อยสวย นี่ดอกนี้พอได้อยู่ วันนี้ป้านกเห็นเห็ดหลากหลายอยู่จ้ะ ปกติครั้งที่แล้วมาเห็ดไม่ค่อยหลากหลายเลยจ้ะเนาะ จะมีแต่เห็ดเหลือง แต่ว่าวันนี้นะเห็นเห็ดหลากหลายขึ้นแบบเต็มเลย เห็ดแบบเห็ดหมอกเห็ดเมาเนี่ยจ้ะ อุ้ย หัก นี่ เห็ดเมาขึ้นหลายแล้ววันนี้ ถ้าว่าฝนมันตกจ้ะ ฝนมันตกแบบเยอะ ว่าเห็ดอย่างอื่นเนาะ เห็ดผึ้งยังไม่เห็น แถวนี้ไม่รู้จะมีไหมเนาะจ้ะเนาะ เห็ดผึ้งอะ แต่แถวสต็อกโฮล์มบ้านป้านกอะเยอะ ถ้ามันขึ้นนะ แต่ว่าแถวนั้นก็แล้งๆ จ้ะ ที่ป้านกไปวันนึงน่ะ โอ้ย ดอกนี้ทำไมจะเอาได้ ใหญ่ๆ นะ แล้ง แต่ว่าวันเมื่อวันไหน เดี๋ยว โอ้ย ตาย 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 วันศุกร์ วันศุกร์มั้ง ฝนตกอยู่จ้ะ แต่ว่าก็ยังไม่แล้ง แล้ง แต่ว่ายังไม่แล้งแบบพอ เพียงพอจ้ะ พอให้เห็ดผึ้งมันขึ้นน่ะ นี่ นกได้ นี่อีกจ้ะ ตะกี้ป้านกเก็บตรงนี้เนาะ นี่นะจ้ะ ตะหมดนี่เนาะ นี่อีก นี่นะ โอ้ย นี่ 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 น้อง เพอเวอร์จ้ะ นี่ นู่นดาเนาะ แล้วก็ เดี๋ยว นู่น ไอ้หินน่ะจ้ะ นี่ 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 ในโขดหินพี่น้อง จะเอาได้ไหม ไอ้ดอกแดงบานเพอเวอร์เนาะ เดี๋ยว นี่นะ เอาได้ไหม มันใต้หินจ้ะ น่ะ เดี๋ยวป้านก นี่ โอ้ย หลายดอกตัว เอาได้ไหม เนี่ย ดอกนี้เอาไม่ได้เลยจ้ะ มันตรงเนี่ย ขามันอาจ เอ้ย นี่ก็เอาไม่ได้ ขามันอยู่ใต้หินนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาปิดแปะนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวขยับมา นี่ นี่ เอาดอกนี้ดีกว่า นี่ เนี่ย ดอกเห็ด เพอเวอร์อีกแล้วพี่น้อง นั่น มีแต่รุ่นนี้จ้ะวันนี้ ป้านกจะเต็มถังแล้ว เพราะว่าดอกมันบานนะจ๊ะ นี่ อลังมากวันนี้ ป้านกมีออเดอร์บลูเบอร์รี่ตั้งเยอะๆ จ้ะ ทำไมจะเก็บทันเนาะ 19 ถัง อาทิตย์นี้ ป้านกยังไม่ได้ลงคลิปไอ้นี่ คลิปบลูเบอร์รี่ให้ดูเลย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะได้คลิปไปก่อน <laughs> นี่ ดอกเห็ดจ้ะ ป๊าด ป้านกจะเต็มถังแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายดูจ้ะ นี่ นี่จ้ะ ป้านกจะได้เต็มถังแล้วเนาะ เข้ามาแป๊บเดียวพี่น้อง นี่นะ แต่ว่านี่ ดอกนี่ ดอกอยู่ใต้มอส ดอกงามจ้ะแข็งแข็งแบบเนี้ย ดอกดีดอก ได้น้ำหนักดีจ้ะเอาไปถ่ายนอกจากเนาะ <laughs> กำลังจะหิวกระถังเดินขามนี่จ้ะนี่นะนี่อีก หนูกระตาถั่วมองไม่ค่อยเห็นจ้ะ บางดอกก็ ขามพอหันกลับมาเอ้า นี่ก็ดอกใหญ่จ้ะนี่นะ ขาแข็งอีกแล้วนี่ แล้วก็นี่ได้จ้ะ ตะกี้ฉันเก็บได้สองดอกนี่นะ มันอยู่ ลกมุมอยู่ตรงนี้เนาะนี่นะ โอ้ยงามไหมเนี่ยโอ้ย เชิงเละๆจ้ะนี่ เราก็เอาได้คือเก่า ได้ไหมได้ไหม เชิงเละจ้ะ นกเจออีกแล้วจ้ะสองดอก จักขี่อะไรจ้ะไม่ใหม่ๆเลย น่าจะเป็นขี่กวาง หรือว่าขี่ ตัว มูดนะจ๊ะ ดอกแข็งแข็ง ขาแข็งดีดีนะ งามงามจ้ะดอกเห็ดนั่น เจออีกแล้วจ้ะ ดอกเห็ด โอ้ยจ้ะหันมาทางนี้ โอ้ย บานเพอเวอร์พี่เวพี่น้อง อุ้ยหักจ่อย นั่น ดอกนี้สิ ดอกนี้ก็นี่จ้ะ ดอกใหญ่ มันบอกว่าใช่นะเห็ดปวกนี่จ้ะ เห็ดปวกป่านี่ก็พอมีเห็ดเก็บอยู่จ้ะเนี่ย โอ้ดอกงามเด้อ นั่น บานแล้วแต่ก็ใช้ได้อยู่จ้ะ น่ะ ไอ้เห็ด แดงๆเห็ดอะไรเต็มอยู่ วันเนี้ยจ้ะน่ะ เนาะ มี หลากหลายจ้ะเห็ดวันนี้ สภาพป่าเหมือนเดิมจ้ะ เจอเห็ดเหลืองอีกแล้วจ้ะ ขึ้นก็ โขดหินเนาะจ้ะเนาะ นี่ ขายาวพร้อมโอ้ยนี่ งามงามจ้ะเห็ด เห็ดหลายจริงอะปีนี้จ้ะตรงเนี้ย ป่าเนี่ยโอ้ยเนี่ยดอกเล็กดอกน้อยนี่กำลังขึ้นจ้ะนี่ นี่ตัวเดี๋ยวก็ดอกดอก ดอกยาวได้ แล้วก็มีอีกดอกนึงจ้ะ นี่ เนี่ย นี่ โอ้ย จะแตกซะละ ป้านกก็เดินไปเดินมาอ้อมไปอ้อมมา ก็เจออีกแล้วจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้อีก ป้านกจะได้เต็มถังแล้วเนาะ นี่เอาดอกนี้ก่อนจ้ะ หันมาทางนี้ นี่ ดอกเห็ดจ้ะ โอ้ย ติดกิ่งบลูเบอร์รี่ ดอกใหญ่เพ้อเวอร์อีกแล้ว เดี๋ยวขยับมาอีกจ้ะ ตรงนี้ มันจะแอบๆอยู่ตามไอ้เนี่ยป่าบลูเบอร์รี่จ้ะ แต่บลูเบอร์รี่แถวนี้ไม่ค่อยมีดอกเอ้ยไม่ค่อยมีเม็ด ไม่ค่อยมีหน่วยตรงข้างนอกๆนู่นฝั่งอีกฝั่งนึงอะจ้ะบลูเบอร์รี่เยอะ นี่ โอ้ยแตกจ้อย โอ้ย แตกพี่นกเห็นอีก เห็นจ้ะ นี่ได้เห็น สองดอก อุ้ย เนี่ยมันชอบแบบ เราป้านกก็ไม่ค่อยถนัดเนาะจ้ะเนาะมือเดียวนะ เอาเละอีก ลากยาจ้ะ น่ะ โอ้ นาย เดี๋ยว บางทีเราก็นึกว่าแต่มัน พ้นแล้วมันก็ไม่พ้นอีกอะจ้ะ ดอกงาม นั่น ป้านกก็เกือบเดินเหยียบ เนี่ยจ้ะ อีกสองสามดอก เกือบเดินเหยียบ ไม่ได้ไปไหนไกลดอกจ้ะวนไปวนมา เดินซิกแซกไปมา ยังอยู่หมองเก่าแต่ว่าก็เฮ็ดก็ยังมีเก็บอยู่จ้ะ เดินมาเจอน้องสาวเก็บกำลังเก็บพอดีจ้ะถังนางเนาะ ฮะ เก็บทั่ว เก็บทั่วเดี๋ยวเก็บตรงนี้ <laughs> นี่ตรงนี้ก็มี นี่จ้ะ ดอกเห็ด <laughs> มันอยู่ใต้มอสนะจ้ะ นี่ดอกงามหรือเปล่าเนี่ย ต้องลุ้นจ้ะ เยอะๆพี่น้องเห็ดตรงนี้ ป่าเนี่ย มาเมื่อไรก็ได้จ้ะ มันเดินไม่ทั่วป่าเลยข้างบนก็มีอีก ข้างบนน่ะ เนี่ยเราจะให้ดูมันจะเป็นเนินขึ้นไปเนาะ มันจะเป็นเนินขึ้นไปโน่นสูง สูงจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาแค่ข้างล่างก่อน เดี๋ยววันหลังค่อยขึ้นไปข้างบน นี่ นี่นะจ๊ะ ในหลุม อื้อหือ นี่ ดอกงามจ้ะ สะอาดพร้อม เป็นหลุมจ้ะ หลายดอก ป้านกเจออีกแล้วจ้ะ เหมือนรอยน้องสาวป้านกเก็บหรือเปล่าตรงนี้ รอยนาง นี่เห็นก่อนี่จ้ะ นี่นะ นี่เห็นกลุ่มนี้เนาะ นี่ เดี๋ยว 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 นี่จ้ะ ดอกเห็ด ได้ไหม ขาแข็งๆ พี่น้อง นี่ เดี๋ยว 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 โอ้ย เชิงเละๆ จ้ะ เดี๋ยวเอาไปก่อนนะจ๊ะ โอ้ย นี่ไม่ต้องเอา นี่ ดอกสวย น่ะ นี่อีกข้างใน มันจะย้อนแสงนะจ๊ะ นี่ ดอกงามๆ จ้ะ น่ะ แล้วก็นี่ ได้ไหม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จ้ะ นี่ อุ้ย ได้ไหม น่าจะ เอา เดี๋ยวเลือกเอานะจ๊ะเนาะ เลยมาอีกน้อยหนึ่งที่ป้านกเก็บตะกี้จ้ะ นี่นะ หมู่หนึ่งพี่น้อง โอ้ย นี่อีก เดี๋ยว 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 นี่ นั่นจ้ะ ดอกเห็ด นี่ แล้วก็นู่นนี่ นี่ เนาะ แล้วก็นู่นน่ะ น่ะ ใต้ต้นไม้จ้ะ เดี๋ยวป้านกเอาตรงนี้ก่อนจ้ะ ว้าย เห็ด ฮะ เดี๋ยวป้านกเอาตรงไหนดีก่อน เอาตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ เห็ดมากจ้ะ อุ้ย แต่ว่ามันไม่ค่อยงามเด้อ นี่ แต่ว่าก็เอาคือเก่าจ้ะ ฮะ ดอกไม่ค่อยสวย ขาก็แบบ เป็นแบบ น่ะ โอ้โห อันนี้ก็ไม่งาม แต่ว่าป้านกก็เอาคือเก่าจ้ะ มันอยู่ใกล้กันเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่อีก อุ้ย หักหา นี่ เดี๋ยวขยับมาจ้ะ ไต่นู่นเดี๋ยวป้านกจะเข้าไปเอายังไงดี ต้องมุดจ้ะ นี่เดี๋ยวเอานี่ก่อน บานเพอเวอร์แตกพร้อม นี่ อันนี้เอาไหม เนี่ย โอ้ยไม่ค่อยงามจ้ะ นี่ นี่มันนี่ไม่ค่อยงามเด้อจ้ะเด้อ นี่อย่างเงี้ยไม่เอาเนาะจ้ะเนาะตีก็ไม่เอา ไว้ก่อนจ้ะ ข้างในเนี่ยจักจะงามไหมเดี๋ยว หาจ้ะ ไต่ เดี๋ยวป้านกต้องมุดก่อนเด้อจ้ะเด้อ ตะกี้ป้านกเก็บตรงนู้นเนาะจ้ะเนาะป้านกว่าจะอ้อมเขาไปเอาเฮ็ดข้างในตรงนั้นจ้ะแต่ว่านี่ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ป้านกจะมุดก่อน เข้าไปเอา ข้างในต้นไม้จ้ะ นี่เอานี่ก่อน ดอกงามจ้ะตรงนี้ ไว้ กิ่งไม้ก็พอกิ่งไม้แล้วจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ดอกงามงาม เก็บเอาเก็บเอา โอ้ย มัน กิ่งไม้มัน ต้นบลูเบอร์รี่นี่มัน นี่จ้ะหลายดอก เดี๋ยวป้านกเข้าไปเอานี่กันเด้อจ้ะเด้อ ได้ไหมได้ไหม โอ้ นี่ โอ้ยไม่ค่อยงามจ้ะแต่ว่าป้านกจะเลือกเอาเด้อจ้ะเด้อ ใต้ต้นสนจ้ะ โอ้ยรอยดอกไม่งามก็เยอะ นี่อันนี้ดอกงามจ้ะ อันนู้น ได้ไหม โอ้ย เดี๋ยว โอ้ยรอยดอกไม่งามก็เยอะจ้ะ เนี่ย โอ้ยเอาได้ไหมโอ้ยป้านกไว้นี่แหละจ้ะ มันไม่ค่อยงามด้วยจ้ะเด้อ นี่น่ะ ลำนี้ก็ขาเตี้ยจ้ะ โอ้นี่เดี๋ยวอันนี้ โอ้น่าเสียดายเนาะจ้ะเนาะ นี่ยังอยู่เน่าจ้ะ เนาะ ได้แค่นี้ เจออีกแล้วจ้ะนี่น่ะ เห็ด โอ้ยตรงนี้มันป้านกเดินมาตรงที่ป้านก เก็บบลูเบอร์รี่กันจ้ะ มันจะมีสองช่วงสามช่วงเนาะจ้ะเนาะป่าน่ะ นี่ เห็ดเต็มไหนเต็มหนึ่งจ้ะ ไปตรงไหนก็เจอแต่เห็ด เดี๋ยวทั้งนี้อีกดอกหนึ่ง บานเพิ่มเลย นี่จ้ะ ดอกบานบาน นี่ แต่ว่าไม่ค่อยงามเนาะจ้ะนี่นะ ดอกนี่ ป้านกเต็มถังแล้วจ้ะ แต่ว่าเห็นเห็ดอีกแล้วจ้ะ หมู่นึง นี่นะ โอ้ย เห็ดอย่างมาก รอยป้านกเดินเหยียบก็มีจ้ะ มองไม่เห็น นี่ ดอกเห็ด โอ้ แต่ว่ามันไม่ค่อยงามเนาะจ้ะเนาะ แบบนี้นะ นี่นะ มันจะเป็นแบบแยะๆ อะจ้ะ พอมันขึ้นมาสักพักนึงแล้วเนาะ นี่ เป็นแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวเลือกเอาก็แล้วกัน อันไหนเอาไม่ได้ก็ อันไหนแบบไม่ค่อยสวยเก็บไปกินจ้ะ เก็บไปแกง เก็บไปซุปเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่ ดอกเห็ด หญ้าเยอะๆ จ้ะ ตรงนี้ อันนี้งามอยู่ นี่ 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 รอยป้านกเดินเหยียบตรงนู้น ตรงนี้จ้ะ มองไม่เห็นมันเนาะ เนี่ย มันจะอยู่แบบแค่ป่าหญ้า ทำไมจะเอาไปหมดจ้ะ เยอะเกิน เดี๋ยวๆ ขยับมาเรื่อยๆ จ้ะ น่ะ มันจะแทรกซึมอยู่ตามป่าหญ้าเนาะ นี่ น่ะ แล้วก็นู่น นี่จ้ะ นั่นน่ะ เต็มเลย นู่น ตรงนู่น ป้านกเดินเหยียบ แล้วก็ไปตรงนู่นก็มีจ้ะ เดี๋ยว เอาไหนก่อนดี เอานี่ก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะ ใกล้ดี ดูสิ โอ้ย กิ่งไม้พี่น้อง ทำไมจะเอาออกได้ อือหือ ขยุกขยุยบานเพอเวอร์ โอ้ย ดอกงาม ดอกแข็งด้วยจ้ะ อันน่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง ต่อจ้ะ ตะกี้ลุงอ้วนโทรมา ถึงไหนแล้ววะ ก็เลยต้องรับโทรศัพท์นะจ๊ะเนาะ นี่ อื้อหือ ทำไมจะเอาได้พี่น้อง กิ่งไม้อย่างมาก เดี๋ยวป้านกก็จะเอาจนได้เลยจ้ะ นี่ ดอกแข็ง ไม่เกินความสามารถนะจ๊ะเนาะ ป้านกน่ะ อยากจะอยู่แต่ในป่าจ้ะ ไม่อยากไปไหนเลย อยากจะเข้าแต่ป่า ไม่เก็บบลูเบอร์รี่ก็เก็บเห็ดสองอย่างนี่จ้ะ มันมีความสุขดีเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย เดี๋ยว นี่ก็ดอกงามจ้ะนะ มันได้ปลดปล่อยดีจ้ะ นี่ เดี๋ยว นี่ก็ มันเหนื่อยนะจ๊ะ เข้าป่านะ แต่ว่าป้านกก็ชอบ ก็แบบแฮปปี้สุดๆ <laughs> เห็นป่าไม่ได้แบบนอนไม่หลับ นี่ อันนี้ไม่ค่อยสวยนะจ๊ะ เนี่ย บานเต็มอยู่ อยากจะเข้าแต่ป่า เดี๋ยวก็ได้กลับไปทำงานอีกแล้ว ป้านกไม่อยากทำงาน แต่ว่าก็ต้อง อุ้ย นี่ไม่งามจ้ะนะ ทิ้งไปเนาะ ว่าจะเนาะ เอาได้ไหมเนี่ย นี่ก็ลอยเนี่ย นะ ทิ้งไว้นี่แหละจ้ะ เดี๋ยว ตะกี้ป้านกเหยียบมัน นี่ นี่ป้านกเหยียบแล้ว แต่ว่านู่นไปไหน ดูก่อน ไม่ค่อยงามจ้ะ เอาไว้นี่แหละ ได้หลายแล้วนะจ๊ะเนาะ ผลงานป้านกกับน้องป้านก อันนี้ของป้านกเนาะ <laughs> ได้เต็มถังแล้วก็นี่ของน้องป้านกจ้ะ นี่ มากันบ่าย 3 แล้วจ้ะ เหนื่อยไหมเก็บเห็ด
ผมเก็บมาก
<laughs> นอนคอยในรถจ้ะ อ้วนอ่ะ
เหนื่อยครับ รถเหนื่อย
เออ นี่ เห็ด เนี่ย ป้านกจะให้ดูต้นในแนวนี่ ลืมชื่อมันจะ ชื่อต้นอะไรไม่รู้ เขาลอยเขาเอามาทิ้งเนาะ งามงาม เดี๋ยวป้านกจะมาขุดเอา มันอยู่เนี่ย <coughs> ในป่าจ้ะ เนี่ย ลอยเขาเอามาทิ้งเนาะ เนี่ย สวยๆ
มันถึงไม่ขึ้นต่อเอา
เออ ต้องเอาหาอะไรมาขุด มันเป็นหัวจ้ะ ไอเนี่ย เราต้องเอา หาจอบมาขุดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้านกจะมาเอา
ปลูก
เอาไปปลูก
บ้านน้อย
นี่จ้ะ ไปกลับบ้านกันกับป้านกกันจ้ะ เย็นแล้วเนาะจ้ะเนาะ